สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel พี่น้องไก่เข้ามาแล้วครับ13 กรกฎาคม วันเกิดลูกสาวครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับการเตรียมงานพ่อโจแน่นอนเพิ่นกับบวกกับงานคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะพ่อโจเพิ่นก็ เตรียมนะครับเชิญศิลปินหมอลำ ในจังหวัดขอนแก่นล่ะพี่น้องนะครับหลายๆวงมาร่วมงานครับงานจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นพี่น้องครับเรียกได้ว่าเพิ่นไปเบิ่งสถานที่มาแล้วโอ้กว้างขวางพี่น้องครับเอาตั้งแต่บ่ายพุ่นละครับมีงานสัมมนาเสวนาเรียบร้อยแล้วช่วงค่ำครับมาฉลอง วันเกิดกับอีหลาน้อยอยู่หม่องนี้ครับสถานที่นะครับพ่อโจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อนนท์พ่อเอกและก็ ทีมงานนะครับได้ไปเบิ่งสถานที่หลังจากเพิ่นออดิชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งสถานที่จัดการจัดงานพี่น้องครับเรียกได้ว่าพ่อโจเพิ่นใส่ใจทุกรายละเอียดครับกำหนดการแน่นเปี้ยเลย FC แฟนคลับพ่อหอยแม่ที่สิเดินทางไปร่วมงานวันเกิดลูกสาวกะเตรียมตนเตรียมตัวเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปร่วมงานนะครับกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งวันเกิดลูกสาวครับพ่อโจจัดงานใหญ่ไหว้อ้อย่อคู่ไหว้อ้อใหญ่นะครับมีศิลปินแห่งชาติมีท่านผู้ว่าราชการ
จังหวัดขอนแก่นนะครับมาร่วมงาน
เป็นงานยิ่งใหญ่ ของ วงการหมอลำอีกงานหนึ่งแหละกะพร้อมกับฉลองวันเกิดให้กับลูกสาวพี่น้องครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อโจจัดงานวันเกิดให้เฮากับมาลุ้นกันครับว่า พ่อโจสิมีเซอร์ไพรส์อิหยังให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะแต่ที่สำคัญคือเซอร์ไพรส์ที่สุดก็คืองานวันเกิดอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับแน่นอนมีผู้บริหารวงหมอลำศิลปินใน วงหมอลำดังๆใหญ่ๆนะครับมาร่วมงานแน่นอนครับในคืนมื้อนั้นพ่อโจบอกว่ามีโชว์การแสดงของศิลปินแต่ละวงนะครับขึ้นฮ้านขึ้นเวทีใส่ชุดเพชรครบสมบูรณ์แบบเพราะว่าเป็นงานไหว้อ้อย่อคู่ครับหลังจากนั้นครับกสิมาร่วมฉลองวันเกิดลูกสาว13 กรกฎาคมอยู่ลานกิจกรรมนะครับ พ่อแม่ FC นะครับเตรียมโตเดินทางร่วมงานนะครับเรียกได้ว่าหลายคนครับตั้งใจสิไปร่วมงานวันเกิดลูกสาวไปเป่าเค้กวันเกิดเนาะพี่น้องเนาะหลายคนนะผู้อยู่ไกลก็ส่งมาลัย เป็นมาลัยนำใจอวยพรวันเกิดให้กับลูกสาวครับแล้วก็ที่สำคัญครับ เห็นบอกว่า แม่ๆนะครับแม่ฮักหลายๆคนนะจังแม่เอมมี่เนาะว่านี่เพิ่นก็มาครับพี่น้องหลายคนมาพอลูกสาวพอนาลูกสาวก่อนวันเกิดแล้วก็มีพะ นะครับนี่แหละครับความฮักความแพงครับพ่อโจ เก็บรายละเอียดของงานวันเกิดครับที่สำคัญก็คือ FC แฟนคลับสิได้ร่วมงานบุญใหญ่ไหว้คู่อ้อเนาะไหว้คู่ใหญ่พี่น้อง สิเป็นบรรยากาศจังไดเบาดุลก็บ่เคยเห็นดอกแม่นบ่พี่น้องครับบ่เคยเห็นนะครับได้ยินแต่ คายอ้อคายอ้อหลังฮ้านหลังเวที ยังเห็นของสาวน้อยก็สิมีรถพระของหมอลำใหญ่ๆวงใหญ่ๆเพิ่นก็สิมีรถพระเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีฮ้านพระอยู่หลังฮ้านหลังเวทีก่อนให้ศิลปินขึ้นฮ้านขึ้นเวทีก็สิมีการไหว้อ้อย่อครูก่อนนะครับ อันนั้นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติหลังฮ้านหลังเวทีแต่ว่างานจัดขึ้นยิ่งใหญ่นี่งานร่วมโตศิลปินใหญ่ๆแบบนี้บ่ค่อยได้เห็นบ่ค่อยได้มีครับ วันที่ 13 กรกฎาคมครับพ่อโจถือเอาฤกษ์ดี วันเกิดลูกสาวนี่ล่ะนะครับ ในการที่จะจัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับเฮากะท่าเบิ่งพี่น้องแต่ถ้าไปบ่ได้เพิ่นก็มีไลฟ์สดให้สู่เบิ่งนะครับให้มี ไลฟ์สดนะครับให้กับพี่กับน้องได้เบิ่งทางออนไลน์แน่นอนพ่อโจนะครับบ่พลาดเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าพ่อโซเชียลอยู่แล้วพี่น้องครับแม่นบ่ บ่เคยเห็นให้ผิดหวังครับทางโซเชียล FC แฟนคลับพ่อแม่ทางไกลทางต่างประเทศก็สิได้เบิ่งบรรยากาศครับว่าโอ้เพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะเนาะนะครับเพิ่นเฮ็ดจังซี่แล้วไหว้อ้อย่อครูนะครับไหว้ครูใหญ่ศิลปิน หลายๆคนศิลปินแห่งชาติก็มาร่วมงานครับและที่สำคัญคือเพิ่นเอางานนี้ครับถือเอาฤกษ์ดีวันเกิดลูกสาว 17 กรกฎาคมครับมาจัดงานมื้อนี้ครับเพิ่นพากันมาเบิ่งสถานที่เพื่อเตรียมพร้อมเพราะว่าพ่อโจเพิ่นงานหลายครับช่วงนี้งานหลายหลังจากที่ไหว้อ้อ หลังจากที่ออดิชั่นแล้วบ่แม่นไหว้อ้อย่อครูออดิชั่นแล้วมื้อวานนี่ก็เดินทางตอนค่ำเลยครับกลับลงกทมครับพี่น้องไปเตรียมงานเตรียมการไปโปรโมทหนังคายอ้อทางกทมครับถือว่าเป็นวาระยิ่งใหญ่ครับเพิ่นหมายมั่นปั้นมือกับการจัดงานในเทื่อนี้ พ่อแม่ FC เฮาก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ 17 กรกฎาคมเนาะแต่ว่าก่อนสิ17 กรกฎาคมก็13 กรกฎาคมก่อนพี่น้องครับเดือนกรกฎาคมถือว่าเป็นเดือนที่ยิ่งใหญ่สำหรับพ่อลูกคู่บุญครับพี่น้องในอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับก็เป็นงานวันเกิดพอดี ปีก่อนหรือปีใดเพิ่นก็จัดงานจัดปิดฤดูกาลตรงกับวันเกิดลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้เพิ่นเอางานวันเกิดลูกสาวถือเป็นงานใหญ่วาระใหญ่ของพี่น้องทางอีสานครับก็คืองานไหว้อ้อย่อครูนะครับไหว้ครูอ้อไหว้อ้อใหญ่ นะครับ FC แฟนคลับหลายๆคนที่เตรียมตัวเพราะว่าแม่เตรียมตัวแล้วบ่ หรือว่าร่วมตัวกันหรือยังนะครับที่สิไปอวยพรวันเกิดลูกสาวแล้วก็ไปร่วมงานกิจกรรมของทางบอสโจเพิ่นจัดขึ้นครับแต่ว่าทีมเสียงทีมซาวของเสียนนท์หรือพ่อนนท์ครับก็ได้เตรียมตัวนะครับที่จะเตรียมซาวเตรียมเสียงนะครับ แสงสีเสียงเลยว่าครบเลยล่ะนะครับแต่ใส่เวทีของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะเป็นลานกิจกรรมเพิ่นครับก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่เฮาสิเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมกับวงหมอลำนะครับหลายๆวงในจังหวัดขอนแก่นหรือว่าในอีสานในโซนภาคอีสานครับที่สิร่วมกิจกรรมกันนี่แล้วก็ที่สำคัญคือมื้อนั้นครับถือว่าพ่อโจนะครับเพิ่นได้ส่วนนะครับพันธมิตรเครือข่ายหมอลำมาอวยพรวันเกิดลูกสาวนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นงานหลายๆงานร่วมกันนะครับแต่ที่สำคัญคือนี่แหละครับกุศโลบาย แผนการตลาดของบอสโจครับที่เรียกได้ว่าล้ำลึกครับ ล้ำลึกและก็หลายคนต้องมาแน่นอนเพราะว่า เป็น งานไหว้อ้อย่อคู่เนาะพี่น้องเนาะไหว้อ้อย่อคู่สำคัญแล้วก็มีการเสวนาพร้อมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นมือสำคัญของลูกสาวนะครับเพิ่นก็จัดให้เลยใหญ่ยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับเฮาก็มารอชมสคริปต์รอชมการจัดงานในเทื่อนี้ของบอสโจครับในการที่จะจัดงานวันเกิดลูกสาวอยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะก็เชิญชวนพี่เชิญชวนน้องครับ FC แฟนคลับพ่อแม่มาบ่ได้ก็มาไล่ฝากไปให้ลูกสาวพี่น้อง มาไล่ฝากไปให้ลูกสาวเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าป่าอย่าละอย่าว่างนะครับแต่ว่าพี่น้องได้ฟังไปครับเพชรชาวดินพี่น้องได้ยินบ่กี่นาทีครับตอนนี้ติดมาแรงแล้วทั้งหมวดเพลงและก็หมวดทั่วไปครับทาง YouTube นี่ล่ะผู้ใดพอได้ไปฟังเขาไปฟังเด้อพี่น้องเด้อเพชรชาวดินเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงครับที่ประกอบภาพยนตร์คายอ้อพี่น้องพอโจเพิ่นว่าฟังเต็มๆอยู่ในภาพยนตร์คายอ้อนะ บ่าวดุลก็คิดว่าพี่น้องทางอุดรนี่ไปมื้อใดน้อ17บ่17บ่สิได้แวะไปจองตั๋วไว้ก่อนอยู่ดอกเนาะนะครับวันที่17ไปพ้อกันอยู่โรงหนังทั่วประเทศก็ว่าได้พี่น้องครับทางสปป.ลาวก็มีข้ามประเทศไปเลยเนาะพี่น้องคายอ้อพี่น้องครับเอาบ่าวอดุลมาเว้าถึงบรรยากาศนี่แหละครับเพิ่นเตรียมการเตรียมงานวันเกิดลูกสาวครับพาลูกสาวไปเบิ่งสถานที่จัดงานในมื้อวันที่13กรกฎาคมมีงานยิ่งใหญ่แน่นอนอยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่น FC แฟนคลับตรงกับวันอาทิตย์ครับไปพ้อกันอยู่หม่องหันเนาะพี่น้องเนาะไปร่วมแสดงความยินดีไปเป่าเค้ก Happy Birthday ลูกสาวนำกันอยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในใจพ่อพ่อแม่ตลอดคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เอาดุลลาไปก่อนสวัสดีครับ